ยว
เฮ้ย เดี๋ยวพี่ถามมา เฮ้ย มันมีปัญหาอะไรกับพี่เปล่า
ไม่มี ผมไม่มีอะไรกับพี่
อ่ะ ถอย ถอย ถอย
พี่เคยเห็นหนูมีปัญหาไหมล่ะ
พี่เลยแบบ เพราะว่าพี่เห็นปะล่ะ พี่จะโพสต์ด่าว่าใคร พี่ไม่เคย
หนูไม่เคยมีปัญหานะ จะบอกให้
รถไกลอ่ะ
ก็เลยปรึกษาเขาว่าเราควรจะทำยังไงกับเขาดี
ขยับรถดีกว่า งาทองมันเยอะเลย พี่มึงขวางคนอื่นนะ ไม่เป็นไรนะ
ไปอีก ไปอีก ไปอีก
อีก อีก อีกครับ